ขอแนะนำร้านผัดหมี่โคราชดอกเด่ในเมืองกรุงเก่าอยุธยา เชิญชิมดอกเด่ผัดหมี่โคราชแท้ๆเส้นหมี่กระโทก ร้านย่าโมโคราชบ้านเอง ถ้ามีโอกาสไปไหว้พระที่ WAT NAPHRA MERU ก็เชิญแวะชิม ผัดหมี่โคราช ร้านนี้อยู่บริเวณลานจอดรถ หน้า WAT NAPHRA MERU บรรยากาศดีร่มรื่น มีสัญลักษณ์ต้นมะขามเทศใหญ่ นอกจากนี้เรายังมีบริการอาหารตามสั่ง ส้มตำโคราชรสเด็ดให้รับประทานอีกด้วย สนใจโทรสั่งล่วงหน้าได้ค่ะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เชิญชิมดอกเดเดอร์
กินของเด็ดจะพาไปดูของดี ของดีพาไปดู